เปิดมหกรรมกีฬาจตุรมิตรครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เทศมนตรี
เวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่
เมืองหัวหิน
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหินครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหิน ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาคม ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้มีเกียรติ นักกีฬา รวมทั้งผู้ฝึกซ้อมและนักกีฬาแต่ละทีมเข้าร่วมพิธีเปิด มีพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์ทองงามตระกูล นายกสมาคมกีฬาหัวหินกล่าวให้การต้อนรับ โดยมีว่าที่พันตรีกิติทัศน์แสนภูวา ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินกล่าวรายงาน โดยปีนี้โรงเรียนหัวหินเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขัน และยังคงเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาเยาวชนด้านการกีฬา และนำพาศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของสถาบันการศึกษาทั้งสี่สถาบัน สู่ความปรองดองสามัคคีที่ดีต่อกัน โดยเน้นกลุ่มนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของทั้งสี่สถาบัน ทั้งนี้สมาคมกีฬาหัวหินได้ดำเนินการจัดแข่งขันมหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหิน มาแล้วจำนวน สิบ ครั้ง โดยจัดการแข่งขันครั้งที่หนึ่งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยใช้ชื่อว่าฟุตบอลประเพณีศิษย์เก่าจตุรมิตรหัวหิน ต่อมาปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลศิษย์ปัจจุบันด้วย โดยใช้ชื่อว่าฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรหัวหิน และในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เพิ่มการแข่งขันทักษะวิชาการด้วย จึงใช้ชื่อว่ามหกรรมกีฬาวิชาการจตุรมิตรหัวหิน และในปีนี้เป็นการจัดครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการแข่งขันมหกรรมกีฬาจตุรมิตรในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจาก สี่ สถาบัน ได้แก่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย โรงเรียนหัวหินวิทยาคม และโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ วัตถุประสงค์การจัดการแข่งขัน เพื่อให้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันร่วมกิจกรรมด้วยกันโดยใช้กีฬาเป็นสื่อ เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของทั้งสี่โรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เพื่อส่งเสริมในการแสดงออกซึ่งความสามารถในเชิงสร้างสรรค์ การแข่งขันกีฬามีดังนี้ กีฬาวอลเลย์บอลชายหญิง กีฬาวอลเลย์บอลครูชายหญิง กีฬาฟุตบอลศิษย์เก่า กีฬาฟุตบอลศิษย์ปัจจุบัน กีฬาบาสเกตบอล สามคูณสาม ชายหญิง กีฬาอีสปอร์ต อาร์ โอ วี กีฬาพื้นเมือง แชร์บอล ของคณะกรรมการสภานักเรียนและการแสดงดนตรีของทั้งสี่โรงเรียน
เปลี่ยนทุ่มลูกนี้มาเบิ้ลจังหวะสุดท้ายครับโตกลับมาลูกนี้ยังไม่ผ่านนะติดโรงเรียนประจำอำเภอครับ